มีเยอะมีเป็นแผลมีปัญหาเนี่ยหนึ่งคือเราต้องดูก่อนต้องดูเช้าเช้า
ใช่เช้าเช้าออกมาแล้วเยอะ
อ่า ตีตีห้าหกโมงเนี่ยถ้าเยิ้มเยิ้มปุ๊บจับแล้วแบบมันยุ่ยยุ่ยนิดนึงเนี่ยที่คว้านเขาเรียกคว้านคือเนื้อดำอ่ะคว้านเนื้อดำจนถึงเนื้อขาวนะคือตรงไหนที่มันยังดำดำช้ำ
ดำแล้วมันเนื้อมันออกช้ำๆเนี่ยฟันแล้วเดี๋ยวน้ำจะไหลเยิ้มออกมาเลย
ๆอ่า ใช่ใช่เหมือนเป็นหนองอ่ะ
เพราะข้างในเป็นรูเลยทีอ่ะ
อ่าเหมือนเป็นหนองอ่ะพี่คือมันต้องบ่งอ่ะบ่งออกก่อน
ใช่บง หนองออกก่อน
ใช่พอออกเสร็จปุ๊บจนถึงเนื้อขาวเสร็จปุ๊บพี่ใช้ฮิ้วถ้าเราใช้เคมีก็ได้แต่ว่าอย่างที่เห็นใช่ไหมพอใช้เคมีปุ๊บไอสีเขียวๆเนี่ยมันจะหายหมดเลยเพราะว่ามันจะไปฆ่าไตโคด้วยเพราะนั้นตรงนี้มันจะไม่มีไตโคป้องกันเลยเพราะนั้นเวลาโรคมามันก็จะกลับมาซ้ำอีกแต่ถ้าเราใช้พวกฮิ้วเนี่ยไอ้เขียวๆเนี่ยจะไม่หายนะครับเราใช้ฮิ้วแบบเข้มๆแบบไม่ต้องผสมเลยใส่ป๊อกกี้เล็กๆแล้วก็พ่นครับพี่ พี่สังเกตดูพ่นเสร็จปุ๊บพี่ดูเลยพ่นเช้าเย็นเนี่ยมันเริ่มรัดเริ่มแห้งแล้ว ถ้าเป็นฮิ้วนะมันมันจะเขาถึงขายดีอันดับหนึ่งมาสิบสี่ปีแล้วเรื่องเรื่องการรักษาแผล แล้วก็แต่ถ้าเป็นเราอย่างที่บอกคือเราต้องทำที่ระบบรากด้วย ถ้าต้นเยิ้มหรือเป็นแผลเนี่ยเราต้องทำที่ระบบรากด้วยเพราะว่าเราทำหน้า
เอาเอาเอายาอะไรราดอ่ะ
กระสอบเขียวได้เลยครับกระสอบเขียวนี่ไตรโคเข้มข้นสองเท่าแล้วก็ละลายน้ำราดห่างจากตัวโคนมาเนี่ยประมาณสักห้าสิบเซนจนถึงปลายใบเลย วิธีการแก้นะอ่าแบ่งเป็นสองส่วนส่วนแรกคือทำแผลหน้างานก่อน
อืม
ทำแผลหน้างานเพื่อให้มันหยุดก่อนไม่งั้นมันลามต่อมันขึ้นเห็นไหมพี่เห็นมันจะขึ้นตามท่อน้ำเลี้ยงขึ้นไปเลย มันจะเป็นเป็นแถวขึ้นไปเลยเพราะนั้นเนี่ยเบื้องต้นเราต้องรีบคว้านเอาฮิ้วพ่นเพื่อให้มันระงับก่อนสองพี่เอาปุ๋ยเขียวละลายน้ำให้เป็นกึ่งโคลนกึ่งน้ำนะแล้วก็เนี่ยลาดห่างจากตัวต้นเนี่ยไปประมาณสักห้าสิบเซนแต่อย่าชิดโคนนะอย่าชิดโคนห้าสิบเซนเนี่ยแล้วก็ละลายถ้าต้นทรงใหญ่มากก็สองถึงสามโลได้ ละลายให้เป็นกึ่งน้ำกึ่งโคลนคืออะไรหมายความว่าละลายไอ้ส่วนที่เป็นน้ำมันจะลงไปก่อนเลย มันก็จะไปฆ่าเชื้อทางดิน พวกเนี้ยมันเกิดจากที่ว่ารากมันเริ่มมีปัญหาแล้วมันดูดไม่ได้หรือดูดก็เรียกว่าพอมีปัญหาปุ๊บมันก็จะขึ้นต้นแบบนี้ ฝังเข็มก็ไม่หายนะฝังเข็มมันก็จะแค่ช่วยแค่จากตรงที่เราฝังขึ้นไป แต่ระบบรากมันไม่ได้ย้อนคืนกลับไป ถ้าฝังเข็มนะมันจะช่วยแต่ด้านบนแต่ตรงเนี้ยถ้าพี่มีปัญหาพี่ติดกระสอบเขียวไว้เลยแล้วก็หิ้วเรามีอยู่แล้วใช้หิ้วกับกระสอบเขียวเนี่ยละลาย สสามโลก็ได้ถ้าถ้าเนี่ยสามโลแล้วก็ละลายออกไปเลยแล้วก็ราดเนี่ยครับเนี่ยให้ถึงปลายใบเลย มันจะรักษาฟื้นเพราะว่าในกระสอบเขียวเนี่ยมีไตโคเข้มข้นสองเท่ามันจะลงไปกินเชื้อโรค แล้วก็ไปกระตุ้นรากใหม่ให้มันโตเร็ว นะครับแล้วก็ไปปรับความเป็นกรดด้วยพี่ไม่ต้องไปซื้อปูนขาวเนี่ยมันเราไปซื้อปูนขาวไปซื้อโดโลไมต์มันก็เป็นต้นทุนแต่ถ้าใช้ตัวเนี้ยฆ่าทั้งเชื้อโรคโดโลไมต์พี่ไปค้นดูมันไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคนะครับแต่ว่ามันไปปรับให้ดินเป็นกลาง
ใช่
พอดินเป็นกลางเชื้อโรคมันเลยน้อยลงแต่ว่าตัวไตรโคหรือว่าตัวกระสอบเขียวเนี่ยมันทั้งฆ่าแล้วก็ปรับดินในตัวเพราะนั้นทำทีเดียวเนี่ยมันได้ทั้งฟื้นรากแล้วก็ฆ่าเชื้อโรคแล้วก็เติมอาหารเพราะว่าตัวกระสอบเขียวเนี่ยเขามีรองเสริมเยอะ นะครับสูตรนี้เลยที่เราไปดูแลกัน นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าอย่างนี้ยังพอได้แต่ถ้าเป็นหนักๆแบบถึงขั้นใบร่วงใบทิ้งอันนั้นก็แล้วแต่ว่าเจ้าของสวนจะทำไม่ทำเพราะว่ามันห้าสิบห้าสิบแล้วถ้าใบทิ้งไปแล้วนะแต่นี้ยังน้อยอันนี้ยังยังยัง
อันนี้ใบไม่เป็นไรมีแต่ที่เนี่ยมันเริ่มเป็น
อืม ถ้าต้นไหนที่เป็นนะพี่ซื้อกระสอบเขียวไว้เลยแล้วก็ทำไว้ทำทำทำรอบคนอย่างที่ผมบอกไว้
อ๋อลาดเลย
อ่าแต่โดโลไมต์มันก็ช่วยปรับความเป็นกรดแต่ว่ามันไม่ได้ฆ่า มันแค่ระงับไม่ให้แต่พวกไฟท็อปมันเดินเพิ่มเพราะไฟท็อปถ้าดินเป็นกรดมันไปเรื่อยเลย โดโลไมต์คือวิธีการคือเขามาปรับความเป็นกรดเป็นด่างแต่อย่างที่บอกคือมันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าสมมติว่าค่าดินเราเหมาะสมอยู่แล้วแล้วเราไปใส่โดโลไมต์ใส่ปูนขาวใส่ปูนมานเยอะเกินเนี่ยดินมันจะเป็นด่างหรือดินเค็มมันจะทำให้กินโบลอนไม่ได้ก็จะมีปัญหากับตอนถ้าต้นทำลูกจะมีปัญหา ถ้าต้นเล็กที่ไม่ทำลูกไม่เป็นไรแต่ถ้าต้นที่ทำลูกเนี่ยมันจะกินโบลอนทางดินไม่ได้ก็จะทำให้เราต้องเปลืองเงินไปฉีดโบลอนทางใบเยอะนะครับอันนี้ก็แบ่งปัน ประสบการณ์ตรงนี้ไว้สำหรับต้นเยิ้มต้นเป็นแผลเนี่ยสามารถ ใช้วิธีการแบบใช้สารธรรมชาติที่มันไม่ฆ่าเชื้อดีนะครับแล้วก็ได้ผลดีด้วยรัดเร็วครับเนื้อเนื้อที่เราคว้านวันนี้ก็จะรัดแต่แต่ต้องเก็บทิ้งนะพี่ถ้าเยิ้มๆตรงนี้ส่วนใหญ่พอเราคว้าน
ไม่ค่อยมีแล้วผมผมมาดูแล้วมันออก
อ่า
ดำนิดๆแล้วไม่ถึงกับเยิ้ม
อ่า พอคว้านเสร็จปุ๊บเราก็เดินอยู่แถวเนี้ย <laughs> มันก็ติดเท้าเราไปต้นอื่นความหมายนะถ้าถ้าเราไม่เก็บทิ้งนะ หรือว่าบางทีเราลดน้ำเนาะตรงไหนสูงเนี่ยมันก็ไหลมาเลย อ่าสมมติต้นนี้มีเชื้อนะ เราคว้านปุ๊บนี่ลดน้ำปุ๊บมันไหลมาเลย